ผ่าแล้วคือว่าหุมผ่าแล้วคือว่าหุมตายแล้วไอ้จอนนี่
บ่หนาวบ่ติ
ไอ้จอนนี่คือโป้แท้18บวกนะคะใครจะมา18บวกแล้วจะบอกให้เห็นไหมน่ะโป้นะซองมาเลยเด้อ มันก็เป็นไปได้ ซองเบิ่งนะคะ
ตัวใหญ่มากครับใหญ่อีหลี
นี่ไง สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์นะคะ แดดร่มลมตกเหมือนเดิมนะคะรินก็จะพาไปดูหุ่นฟางยักษ์ของพี่จอนนี่นะคะเลิกงานแล้วบ่ นี่ทีมงาน รินจะพาไปเบิ้งค่ะ งามงาม เมื่อนี้ไปธุระเพิ่งกลับมานะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มื้ออื่นเป็นวันเสาร์มะรืนก็เป็นวันอาทิตย์นะคะใครว่างก็มาเที่ยวนะคะสถานที่เช็คอินแห่งใหม่ของ จังหวัดอุบลราชธานีเลิกงานแล้ว
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เตรียมตัวกลับบ้านครับ
กลับบ้านแล้วเนาะจ้าจ้าป่ะเดี๋ยวพี่พาเดินไปดูฝั่งนู้นนะคะ พากันพาน้องแนนไปอัน cover เพลงกำลังสิไปอันเมืองคุณปั่นฟาง นี่นะคะ อุ้ยตกรูป <laughs> ฮัลโหลมาหาลิ้นพาไปเบิ้งค่ะ หุ่นปั้นฟางยักษ์ขนาดนี้เวลานะคะ 5:30 นะคะ 5:30ของอุบลราชธานีตอนนี้คาดว่าคือพระอาทิตย์ที่ตกดินนี่แหละค่ะ
<laughs> บ่ตกมันเฮ็ดจั่งใดถ้ามันบ่ตก
พระ <laughs> ลินใช้บริการน้องม่อนนะคะให้ถือกล้องให้นะคะมาดูค่ะมาดูตอนนี้พระอาทิตย์กำลังเหลืองอร่ามท้องฟ้าสวยงามมากนะคะ นี่ มาฮอดแล้วนะคะมาฮอดแล้วทุ่งนามือปราบจอนนี่อุบลราชธานีนะคะมาแล้วก็ต้องถ่ายตรงนี้ด้วยนะคะเหมือนที่รินโพสท่าถ่ายเห็นไหมคะ
นี่
อ่ะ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  <laughs> มา
อย่าเล่นมุกตกสะพานเนี่ยนะ <laughs>
ยาเถาะยาเถาะเถ่าแล้วจะพูดแล้วที่มาเบิ้งพี่ว่าตกขาแหหักขาเทยี่หนีมาได้เด้
ฟ้ามุกหา
อ้า
งามเนาะสีก็สวยได้กล้องสวย
เบิ้งค่ะเบิ้งแต่ว่าอย่าขี่รถมายังเมื่อคืนเด้อ <laughs> ย่าน <laughs> ท่ายืนที่สวยที่สุดคือท่ายืนบนขาของตัวเองนะคะ ยืนบนขาของตัวเองดีที่สุดค่ะ นี่เมื่อยหน่อย แต่ก็เท่ดีว่ะเนาะนี่
ใช่
<laughs> ตอนนี้ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่นะคะยังมีนักท่องเที่ยวอยู่อุ้ยลิ้นไม่ได้เอาไม้มาติดเดี๋ยวลิ้นสิห้องเอาเด้อค่ะลิ้นลืม
บ่มีปกติพี่ใส่ไหมพร้อมบ่
นี่ ของไอ้ปูมีอยู่ก็ FC บางท่านก็แนะนำมาว่าอยากให้เจรินใช้ไม้นะคะถ้าลินถ่ายคนเดียวลินจะใช้ไม้นะคะแต่ถ้าถ่ายหลายคนเนี่ยกำลังจะสั่งไม้
อืม
อันใหญ่ๆแบบว่า เวลาเขาถ่ายหลายคนเขาใส่ไม้ติดบ่ได้เพราะว่าเสียงมันไม่กระจายอะนะมันดูดเสียงบ่ทั่วถึง
อืม ครับ
อะค่ะ นะ ป๊าด มาบัดนี่สิเดินดงเดินอย่างเพลงอย่าง
โอ้สียังสวยเลยตรงเนี้ย สีสวยมากเลย
กดถ่ายพี่หน่อยกดถ่ายรูปพี่หน่อยตรงสีขาวนะ
สวยมากเลย
มันเป็นปุ่มสีขาวเห็นไหม
ถอยนิดนึง
เอาเชิญค่ะ วิวงามงามนะคะเนาะ
งามครับงาม
ไอ้ตรงปุ่มสีขาวถ่ายพี่หน่อยอะ
ครับ
วิวสวยหลายจ้า แมน
ยังไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
จะมันคำล่ะฮะที่จะมันคำล่ะเนาะ มันย้อนแสงเหรอ
ยังไม่มันไม่ย้อนหรอกแต่ว่ามัน
ให้น้องเขาเดินไปก่อนนี่นะคะ น้องมาเที่ยวนะคะ เห็นไหมคนสวยเนี่ยพี่ม่อนดูสินะ
นี่น่ารักมาก
อ๋อต้องไปยืนถ่ายทางโน้นมันถึงจะเห็นเนาะ ว้าว ลินขอนำเสนอช้าๆนะม่อนนะท้องฟ้า
สวยงามเลยทีเดียว
นี่ค่ะปอเทืองกำลังจะใหญ่นะคะปอเทืองกำลังจะใหญ่นะคะกำลังจะใหญ่ ไอ้แต่นี่เราไม่ได้ตั้งชื่อได้เนี่ย ตั้งชื่อซอยกันเด้อจะใช้ชื่อจะตั้งชื่อว่าอะไรคะ
คอมเมน
คอมเมนต์มา
ต์ ข้างล่างครับ โอ้สวยมากเลยพี่ลินตรงนี้แหละ นี่ถ่ายรูป
ทำไมต้องไปทางนั้น ยางไปเบิ้งฟังคุณต่อค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมนี่วิวตรงไหนอะถึงจะถ่ายแล้วสวยอะ ตรงนี้ไหม
ไอ้ถ้าเล่นมุกคนไอ้คนน่ะเดินไอ้ตกบ่หาดอกถ้าคนไทยตก
ว้าว
ถ้าคนไทยตกนี่มันสิฮา
แมนค่ะแมนโอ้ยลมเย็นเย็นตอนนี้จังหวัดอุบลราชธานีอากาศดีมากนะคะ ตอนเช้าประมาณ 19-20 องศานะคะ ใครจะมาก็แวะมาตอนเช้า หรือตอนค่ำๆจังสี่ก็ได้ค่ะ บรรยากาศดีหลายค่ะ โอ้ยผู้บ่าวบ้านนะแกวู้ค่ะเห็นบอกผู้บ่าว
<laughs>
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะฮัลโหล ฮัลโหลคะฮัลโหลฮัลโหล ผ่าแล้วคือว่าหุมผ่าแล้วคือว่าหุมตายแล้วไอ้จันนี่
บ่หนาวบ่ติ
คือโป้แท้18 บวกนะคะ ใครจะมา18 บวกแล้วจะบอกให้เห็นไหมน่ะโป้นะน่ะ ผ่ากับห่อก็ได้
โอ้สวยงามครับ
ผ่าห่อบ่เบิดไงหลายว่าสันนะ แต่ตรงไหนถึงจะสวยเนี่ย
นี่มันถ่ายภาพนิ่งไว้แล้ว ตรงนี้
ได้ไหมอ่ะมันโฟกัสไหม
ได้สวยมาก
มันโฟกัสไหมคะ
อืม เดี๋ยว
ไหนดูดิมอน
โอ้โหช่างภาพ โอเค
โอเค ก็เราจะมีสะพานไม้เดินไปนะคะ แต่ว่ากะมันไปได้แต่ละบ่หลายคนเด้อค่ะญาติ
ครับ เต็มๆชัดมากครับตอนเย็นๆ
ค่ำๆนี่แบบว่าบรรยากาศดีไรค่ะ สูงจากเมตรอะม่อน สูงกี่เมตรคะ
ประมาณเยอะ
12 เมตรไหมพี่ชันนี่บอกว่า12หรือ13 เมตรนี่แหละค่ะ ประมาณนี่แหละ
ไกลมาก
อ่าฮะไปเบิ้ง
ประมาณ 15 เมตร
ขน 15 เมตรได้บอก
ซ้ำต้นมะพร้าวพี่อ่ะ
อุ้ยเป็นตาย่านแท้บางใกล้ๆอ่ะ คือจังอัน โอ้ยย่านเด้ ย่านเด้ ย่านอีว่าเอื้อยเขา นะคะขอนั่งตรงนี้หน่อยนะคะ โอ้ยขอซองลงเลยเด้อมันก็เป็นไปยาก ซองลงนะคะ
ตัวใหญ่มากครับใหญ่อีหลี
เออ นี่ไง มาถ่ายตรงนั้นได้ไหมเนี่ย นี่นะคะโอ้ถ่ายได้แต่ตีน ไม่เป็นไรนะคะดูแต่ตีนก็พอนะคะ
อันนี้เขาเฮ็ดนั่งได้ครับนั่งสำหรับที่นั่ง
นั่งได้นะคะนี่ มีที่นั่งนะคะแต่ว่าเราต้องมาถ่ายไกลๆเนาะตรงนู้นเราก็มาถ่ายไกลๆ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นอีหยังเนี่ย อันนี้งอกป่ะนี่
อ้ายเลาว่าสิขายไอติมเพิ่นว่า
อ๋อสถานที่ที่ขายไอติมใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ลินสมานเป็นพนักงานสมัครเป็นพนักงานขายไอติม
<chuckles>
ต้องศูนย์เนี่ยเอาที่เขาทั้งไหนล่ะ อ๋อตรงนี้นะคะก็จะขายไอติมนะคะมีรสอะไรมั่งคะตรงนี้นะคะก็จะเรียงรายอยู่ตรงนี้นะคะมืดหน่อยวะมืดปะ
มืดจักหน่อย
มืดจักหน่อยนะคะ เออบังลมได้นะคะ นี่ โอ้
ใหญ่อีหลีเด้อครับขนาด
อย่าตดนะอย่าตดนะ อย่าตดเด้ออย่าตดเด้อ
เขาเอาไอ้นี่เอาอิหยังเกาะ
เอาเหล็กแล้วก็เอาตะข่ายหุ้ม
เหล็กครอบ นี่ครับเหล็กครอบ
เขาเอาเหล็กแล้วก็เอาตะข่ายหุ้มนะคะตรงนี้ตะข่ายเหล็ก
แต่ว่าไผมาก็อย่าสูบใกล้เด้อครับเดี๋ยวมันสิแปลงร่าง
อย่านะ
<chuckles> สิแปลงร่างเป็นร่างไฟ
เขตปลอดบุหรี่นะคะตรงนี้นะคะเขตปลอดบุหรี่เด้อจ้าเด้อถ้ามาก็ขอความกรุณานะคะมันจะประกายไฟมันจะนั่นเลยอุ้ยมาดูหาง
ครับ ดับบ่ทันแน่นอนนะครับ
หางสวยมาก ว้าวมันต้องถ่ายมุมไก่อ่ะ
ครับ
มันต้องถ่ายมุมไก่
แสงข้างหลังสวยมากเลยแต่กล้องมันบ่ได้มา
ถ่ายตรงหางก็พอแล้ว โอ้มันต้องมา ไปทางนู้น ยังออกไปทางไหน เอาของนี้ใหม่นะ แสงอัสดงนะคะพระอาทิตย์กำลังอัสดงนะคะ
นี่ เฮ้ยกดผิด
ไม่เป็นไรก็กดใหม่ไงก็กดถ่ายอ่าฮะ
กดแล้วกดแล้ว กดผิดว่าจะกดถ่ายรูปหยุดซ้ำ
นี่ค่ะ
ครับเรียบร้อย
โอ้ยงามหลายค่ะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะคะใครที่ยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวก็อย่าลืมมาเช็คอินที่ฟาร์มสเตย์จอนนี่มือปราบนะคะเป็นสถานที่ที่เช็คอินของจังหวัดอุบลราชธานีแห่งใหม่นะคะ มาถึงก็มีทั้ง น้ำชากาแฟ ทุกสิ่งทุกอย่างของน้ำมาแล้วค่ะ แล้วก็ขนมจีนส้มตำแต่สวด ทุกอย่างนะคะก็ให้เข้ามาอุดหนุนช่วยกันนะคะก็ นี่แหละค่ะ จังหวัดอุบลนะคะ บ้านนาแกตำบลระเวอำเภอพิบูลมังสาหาร ฟาร์มสเตย์จอนนี่มือปราบนะคะ อย่าลืมมานะคะ มาอุบล ถ้าคุณยังไม่มาถึงฟาร์มสเตย์จอนนี่มือปราบแสดงว่าคุณยังมาไม่ถึงนะคะสำหรับคลิปนี้ลินก็ขอลาไปก่อนสั้นนี้ละค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดูอัปเดตหุ่นฟางยักษ์ของพี่จอนนี่มือปราบนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อ่ะ ขึ้นไปข้างบนเลยวู้ ไปนู่นเลย ให้จากอาทิตย์ละหลายอาทิตย์